สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาติดตั้งส่วนเสริมของ Unity สำหรับการสร้างสื่อ เอ อาร์ กันครับ โดยเราจะต้องติดตั้ง Android Support และ Vuforia AR Support เริ่มจาก Android Support กันก่อน ให้เราไปที่โฟลเดอร์ Support แล้วดับเบิลคลิกที่ตัว Unity Setup Android Support เมื่อปรากฏหน้า Welcome แบบนี้ ให้คลิก Next คลิก I accept the terms of the license agreement แล้วคลิก Next คลิก Next คลิก Next แล้วรอสักครู่ แล้วคลิก Finish ถัดไปเราก็จะไปติดตั้ง Vuforia AR Support กันครับ ให้ดับเบิลคลิกที่ตัว Unity Setup Vuforia AR Support เมื่อปรากฏหน้า Welcome แบบนี้ ให้คลิก Next คลิก I accept the terms of the license agreement แล้วคลิก Next คลิก Next ในขั้นตอนนี้ให้กำหนด Destination Folder โดยการคลิก Browse แล้วเลือก This พี ซี Drive C Program File Unity แล้วคลิก โอเค แล้วคลิก Next แล้วรอสักครู่ จากนั้นให้คลิก Finish ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ จะต้องติดตั้ง เอส ดี เค เจ ดี เค และโปรแกรมที่ใช้เขียนโค้ดต่อ ติดตาม อี พี หน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และติดตามคอนเทนต์ทั้งหมดได้ที่ Website ทัชพอยต์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และ Facebook ดอท คอม สแลช ทัชพอยต์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับ